หลังจากที่เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ 8:30 น.เราก็หาอะไรกินรองท้องกันนิดหน่อย แล้วก็จะออกเดินทางไปยังใจกลางเมืองของหางโจวอีกหนึ่งรอบค่ะ และอีกหนึ่งความประทับใจของทริปนี้นะคะ ก็คือความใจดีของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเราแค่ถามว่าจากตรงนี้เราจะไปลงสถานีเนี้ยจะลงตรงไหนดี ซึ่งเขาไปกับเราด้วยนะคะ ที่ในขบวนแต่ว่ายืนห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วพอถึงเนี่ยเขาก็แบบส่งสายตาทักทายว่าถึงแล้วนะ เราก็เลยส่ง mini heart กลับไปให้เขา แล้วเขาก็ส่งกลับมาให้เรา แถมตอนออกเนี่ยก็ยังออกมาส่งตรงประตูนะคะ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ bye bye ให้ด้วย มันเป็นความน่ารักมากๆเลยที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายแล้วก็เก็บไว้ดูนะคะ เรากลับมาที่หูบินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงซีหูเลคเพื่อที่จะมาซื้อของฝากแล้วก็ซื้อของนิดหน่อยๆที่จะกลับเมืองไทยนะคะ แต่พรุ่งนี้เรายังอยู่อีกวันหนึ่งแต่อาจจะไม่มีเวลาซื้อ เราก็เลยมาเดินช้อปปิ้งกันวันนี้ค่ะ ร้านค้าที่นี่หลากหลายมากนะคะ มีขนมของฝากเยอะมาก แล้วก็ร้านเครื่องดื่มก็เยอะมากเช่นกัน อย่างเช่นร้านนี้จำได้ไหมคะ ที่เราไปกินกันที่เซี่ยงไฮ้ คือมันมีอยู่ทุกเมือง แล้วความน่ารักคือมันมีมาสคอตตัวเล็กๆ น่าจะเป็นตุ๊กตาแหละ น่ารักมาก คือเขาทำออกมา อันนี้เขาไม่ได้ขายนะคะ ถามเขาแหละ เขาแค่โชว์ไว้เฉยๆ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของร้านนี้ก็คือแพนด้านั่นเองค่ะ และก็ร้านนี้ก็คือนี่ค่ะ เพื่อนสาวก็ได้ชิมชาไปจนอิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อกลับ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นขนมที่อร่อยมากๆเลย แล้วก็มีเกือบทุกที่ในเมืองหางโจวเขามีสาขาเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็น signature ด้วย จะสังเกตได้ว่าร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเนี่ย ก็จะมีลูกค้าเยอะต่อคิวเยอะ รวมถึง Delivery ด้วยนะคะ บ้านเขาเนี่ย Delivery คือดีมาก จะเห็นได้ว่าดูจากคิวนะคะอันนี้ไม่ใช่ Delivery ก็คือคนก็เยอะเหมือนกัน และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราก็คือ จะเห็นกระเป๋าเดินทางสีเขียวอันนี้ใช่ไหมคะ 500 บาทไทยค่ะทุกคน เราไปซื้อมาแล้วก็ต่อรองกับอาอีเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาใจดีมาก ลดให้เพราะว่ามันมีตำหนินิดหน่อย ก็เลยได้ของถูกมาค่ะ 500 บาทไทย วันนี้นะคะ ร้านเฮทีที่เรามาเนี่ยเขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือน้ำมะระค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ยังไม่กล้าลองก็กินของเดิมไปก่อนเนาะ เป็นน้ำมะนาวเอาไปตำค่ะ อร่อยรสชาติดี วันนี้ก็โชคดีมากๆนะคะ ที่ฝนไม่ตก แล้วก็พยากรณ์อากาศก็บอกว่าพรุ่งนี้ที่หางโจวจะมีฝนแล้วก็มีพายุเข้านิดหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเย็นนี้เราก็จะเดินเล่นกันที่ถนนหูบิน แล้วก็เดินชมบรรยากาศของซีหูเล็กยามเย็นกันไปพลางๆก่อนนะคะ ที่หางโจวนะคะ เรายังไม่ได้ไปอีกหลายที่มากๆ อย่างเช่น China Academy of Art ก็คือเป็นสถานที่สำหรับน้องๆ หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ชื่นชอบศิลปะก็ต้องไปที่นี่นะคะ เป็นสถาบันศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ซึ่งก่อตั้งโดยนักศึกษาและก็จิตรกรชื่อดังนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยก็ยังมีภาพวาดที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ยังมีงานศิลปะอีกมากมายให้ทุกคนได้ชมกันด้วย หมู่บ้านซินเย่นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านโบราณซินเย่ที่มีประวัติศาสตร์ในเมืองหางโจวก่อตั้งขึ้นในราชวงศ์ซ่งนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจ เพราะว่าสถาปัตยกรรมและอาคารที่พักอาศัยมีความเก่าแก่มากๆ อายุประมาณ 500-700 ปี และสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เราไม่ได้ไปแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่เราตั้งใจจะไปนะคะ ก็คือสวนพฤกษศาสตร์หางโจว ซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางเมือง เต็มไปด้วยพืชท้องถิ่น แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองหางโจวโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็สวนพฤกษศาสตร์หางโจวเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ที่สำหรับวิจัย แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนอันเงียบสงบประจำเมืองหางโจวด้วยค่ะ และฤดูที่เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์หางโจวนะคะ ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิประมาณเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ ก็จะเห็นว่าความสวยงามของดอกไม้ชนิดต่างๆใน สวนพฤกษศาสตร์เนี่ยก็จะบานสะพรั่งสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปออกมาคือสวยมากๆค่ะ ส่วนวัดหลิงหยินนะคะ เราก็จะเดินทางกันไปพรุ่งนี้ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง ส่วนอีกหนึ่งแลนด์มาร์คถนนเหอฟางเจียนะคะ คืนนี้เราก็จะไปเช่นกันนะคะ ส่วนย่านช้อปปิ้งนะคะ เราก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราจะดูความสวยงามของธรรมชาติของซีหูเลคกัน จะเห็นว่าที่นี่นะคะ เป็ดน้ำเยอะมากแล้วก็น่ารัก ช่วงที่เราเดินทางไปนะคะ ก็คือช่วงฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยอากาศก็กำลังดีนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าโลกเราเปลี่ยนค่ะ ทำให้บรรยากาศ อุณหภูมิ เปลี่ยนไปทุกอย่างเลย จะเห็นว่าฝนก็ตกบางวันก็อากาศร้อนชื้นนะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอย่างแท้จริงค่ะ และภารกิจการซื้อของฝากของเราก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปที่ถนนเหอฟาง ซึ่งเป็นถนนโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ แล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ ถนนคนเดินเหอฟางเจียนะคะ ย่านนี้เป็นย่านการค้าเก่าแก่ใจกลางเมือง Hangzhou มีทั้งสินค้าท้องถิ่น ขนม แล้วก็อาหารอีกมากมาย ถ้าใครยังไม่เคยได้ลองชิมเต้าหู้เหม็นนะคะ ก็แนะนำเลยต้องมาชิมที่นี่ แต่วันนี้เราไม่ได้ชิมเนาะ ถามว่ามันเหม็นจริงไหมก็ บางคนก็บอกว่าเหม็นมาก แต่ถ้าคนที่เขาชอบกินเต้าหู้อยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่ามันไม่เหม็นนะ อันนี้แล้วแต่เทสเนาะ แต่เราเคยกินแล้วที่ปักกิ่ง เราก็ว่ามันก็อร่อยดีนะ จะออกสีดำ ซึ่งร้านขายของบางร้านนะคะ ก็สามารถต่อรองราคาได้ โดยเฉพาะร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงกลางถนนเนี่ย ก็จะสามารถต่อรองได้ แต่ถ้าเป็นร้านที่เป็นร้านใหญ่ๆ ก็อาจจะยากหน่อยนะ ร้านเด็ดที่อยากจะแนะนำสาวๆก็คือร้านขายเครื่องสำอางแบรนด์ดังของจีนนะคะก็คือ Modern China ซึ่งหลายๆคนที่ลองใช้แล้วก็ยืนยันและการันตีว่าใช้ดีจริงๆซึ่งเราก็ไม่ได้แวะเนาะเรามากลางคืนแต่ถ้าเราเดินกลางวันเนี่ยน่าจะ เดินได้ครบกว่านี้นะคะ และที่นี่ก็ยังมีอาหารท้องถิ่นแปลกๆอีกหลายอย่างเช่นไก่ขอทานหมูปลาหมึกเสียบไม้แล้วก็เครื่องดื่มสมุนไพรรสชาติดีๆเนี่ยราคาไม่แพงนะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่นี่เพราะว่าถ้าทานอาหารท้องถิ่นได้ครบจริงๆแล้วเนี่ย วันเดียวไม่พอแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีแต่อาหารท้องถิ่นนะคะอาหารแบรนด์ดังๆเจ้าดังๆอย่างแมคโดนัลล์หรือว่าเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่าเฮทีก็มานะคะแล้วก็ ฉากีก็มีด้วย แต่ว่าเขาจะตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ ในอดีตนะคะที่นี่เป็นย่านการค้าที่สำคัญของเมืองหลิงอานเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดในจีนแล้วก็เป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ซ่งใต้นะคะก็สามารถชมสถาปัตยกรรมจีนในยุคสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ซิง ซึ่งเราเดินไปที่ตรอกซอกไหนเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาคุมธีมของสถาปัตยกรรมความเก่าเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะ ก็แอบเสียดายนะคะที่วันนี้เราไม่ได้มาช่วงกลางวัน ก็อดเห็นว่าความงามของตึกแล้วก็สถาปัตยกรรมช่วงกลางวันเนี่ยจริงๆตรอกซอกซอยมันเยอะมากนะคะมันงดงามขนาดไหน และด้วยความที่เดินชิลกันเกินนะคะ ลืมไปว่ารถไฟเขาปิด 4 ทุ่มครึ่ง พวกเราก็วิ่งสิคะ รออะไร
ก่อนกลับโรงแรมนะคะ เราก็แอบฝากท้องไว้กับ 7-Eleven ค่ะ วันนี้รสชาติที่เรากินก็คือรสมะเขือเทศกับไข่นั่นเอง ซึ่งเด็ดนะคะ แอบซื้อกลับมาเมืองไทยด้วย จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วเราพบกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ